รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มาแล้วครับคุณผู้ชมครับ แบบนี้เลยครับ
どうもこんにちはสวัสดีตอนบ่ายๆค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการสุโก้ยเจแปนรายการที่จะพาคุณไปตะลุยญี่ปุ่นในแบบที่คุณต้องร้องว่าสุโก้ย
สวัสดีครับ すごいジャパン。สวัสดีปีใหม่ครับคุณผู้ชมครับฮิโรซาโนะครับอาเกมาしておめでとうございますสองพันสิบหกนะครับ โอ้ すごいジャパンกลับมาแล้วครับ ไม่ได้เจอกันนานนะครับคุณผู้ชมครับ กินข้าวหรือยังเนี่ยผมอยากรู้นะคุณผู้ชมนะกินข้าวหรือยังครับคุณผู้ชมครับ วันนี้นะครับผมก็สองพันสิบหกเนี่ยครับรายการすごいジャパンก็เริ่มปีใหม่เลยนะครับแล้วก็ พาไปนี่แหละครับแต่ผมไม่รู้ว่าที่นี่ดู บรรยากาศ เหมือนอาหรับใช่ไหมครับคุณผู้ชม ไม่ใช่すごいอาหรับนะฮะรายการすごいジャパンนะครับคุณผู้ชมไม่ใช่อาหรับฮะแต่ผมไม่รู้ว่าที่นี่ที่ไหนนะすいませんここどこですか
ここがどこだか知りたいでしょ？サムスンヌンアクション。
すいません
はい。
ここは何ですか？
これは Tottori 砂丘です。じゅうまんねんの歴史があります。そしてここ Tottori 県には美味しいカニがあります。ボアロイ。
อร่อย誰ですか？
ポンペンプアラチャカンチャンは Tottori。
ผู้ว่าราชการจังหวัด Tottori あ、すいません。สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ผู้ว่าราชการจังหวัด Tottori นะครับ มิสเตอร์ฮิไรครับ ถ้าอย่างนั้นวันนี้กินปูกันนะครับ Action
どうもお久しぶりです。เทปแรกก็เปิดตัวกันคึกคักแบบจัดเต็มเลยนะคะ อากิรู้สึกว่าจังหวัดนี้ชักน่าสนใจแล้วล่ะค่ะ งั้นเราไปดูความสุโก้ยของ Tottori กันดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นอากิขอแนะนำสถานที่แรกเมื่อถึง Tottori แล้วต้องมาก็คือ Tottori Sand Dunes ที่มีพื้นที่คล้ายทะเลทราย เนินทราย Tottori มีประวัติความเป็นมายาวนานถึง หนึ่งแสน ปี เนินทรายแห่งนี้เกิดจากการค่อยๆ ทับถมของตะกอนทรายที่พัดมาด้วยแรงลมและน้ำในแม่น้ำเซนได จากภูเขาจูโกกุที่อยู่ระหว่างจังหวัดเฮียวโกะและจังหวัด Tottori เนินทรายแห่งนี้อยู่ในอุทยานแห่งชาติซังอินไคกัง ซึ่งเป็นเนินสูง สี่สิบ เมตร เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งที่ชวนให้นักท่องเที่ยวกว่าล้านคนเดินทางมาท่องเที่ยวที่เนินทราย Tottori นอกจากการเดินชมความสวยงามของธรรมชาติแล้ว ในวันที่สภาพอากาศเป็นใจก็จะมีกิจกรรมหลากหลายอย่าง ทั้งขี่อูฐ แซนบอร์ด แต่ว่าวันนี้ฮิโรซังโชคร้ายค่ะ เพราะลมแรงและมีฝนตกเล็กน้อย ทำให้ได้แค่เดินเล่นชมความงามของทะเลทรายเท่านั้นเอง ใกล้ๆกันกับทะเลทราย Tottori ก็ยังมีพิพิธภัณฑ์ประติมากรรมทรายอันยิ่งใหญ่ The Sand Museum Tottori Sand Dunes ที่ให้เราได้เข้าไปเดินชมความสวยงามของประติมากรรมที่สร้างขึ้นมาจากเม็ดทราย เปิดมาตั้งแต่ปี สองพันหก Executive Director ของที่นี่เป็นชาวญี่ปุ่นแท้ๆ ชื่อว่าคุณคัตสึฮิโกะชาเอ็นโดยเขาจะเป็นผู้เลือกศิลปินฝีมือดีกว่า สิบ ประเทศทั่วโลกมาร่วมออกแบบและเนรมิตผลงานชั้นยอดโดยใช้วัสดุหลักแค่สองสิ่งเท่านั้น นั่นคือทรายจากเนินทราย Tottori และน้ำ โดยแต่ละปีชิ้นงานที่นำมาจัดแสดงจะเปลี่ยนไปทุกๆปีตามหัวข้อของแต่ละประเทศ ตามคอนเซปต์ท่องเที่ยวทั่วโลก ผลงานแต่ละชิ้นใช้เวลาในการสร้างสรรค์แตกต่างกันไป ดังนั้นจึงมีการปิดพิพิธภัณฑ์ในช่วงสร้างชิ้นงาน นักท่องเที่ยวสามารถเข้าชมผลงานสุดอลังการได้ตั้งแต่กลางเดือนเมษายนไปจนถึงเดือนมกราคมค่ะ หากใครสนใจจะไปเที่ยวก็ต้องเช็ควันเปิดที่แน่นอนในช่วงกลางเดือนเมษายนกันอีกทีนะคะ อัตราค่าธรรมเนียมผู้ใหญ่ หกร้อย เยน และเด็กประถมถึงมัธยมปลาย สามร้อย เยนค่ะ ช่วงนี้ชมความสวยงามสุดอลังการของประติมากรรมทรายระดับโลกกันไปแล้ว พักเบรกกันสักครู่ เดี๋ยวกลับมา ฮิโรซังจะพาไปตามหาสุดยอดปูแสนอร่อย ที่ท่านผู้ว่าแนะนำไว้ เตรียมตัวกันให้พร้อม อย่าเปลี่ยนช่องนะคะ
มาเที่ยวที่ Tottori กันนะครับ Tottori すよ Tottori すごいジャパン。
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 ฟ้ายังมืดอยู่เลย จะไปไหนกันล่ะคะเนี่ยฮิโร่ซัง
สุดยอดเลยครับผู้ว่าเป็นยังไงบ้างครับจังหวัดนี้แล้วผู้ว่าบอกว่าถ้าอยากกินปูสดๆสุดยอดเนี่ยต้องมาที่นี่นะครับก็คือท่าเรือซาไกนะครับภาษาญี่ปุ่นก็คือซาไกมินาโตะนะครับนี่แหละมีปูสดๆเนี่ยมีเต็มๆนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวออกไปข้างนอก
โอ้โห เพื่อตามหาของดีของอร่อย ยอมตื่นเช้ากันได้ขนาดนี้เลยสินะ สุดๆจริงๆค่ะคุณพิธีกรคนนี้
おはようございます。すみません。
おはようございます。はい、いいですよ。はい。
ちょっとよろしいですか、お話。はい。今これは何のカニの水揚げですか？
これはベニズワイガニと言います。
あ、ベニズワイガニですね。えー、なんか Tottori は結構カニが今日本一取れる
はい。はい。そうですね、はい。境港はベニズワイガニと
ところですね。ええ。
松葉ガニというのが取れるんですけど、これ両方足したらもう全国だいいちいです。
ええ。จับปูได้อันดับหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นเลยนะฮะこれでもえっと時期的なものってありますか？
<laughs> えっとね、ベニズワイガニはあの、
ええ。
えー、年間じゅっかげつ、しちがつはちがつ以外のじゅっかげつは
あ、
毎日取れます。
そうなんですか。
はい。
であとじゃあ松葉とかは。
松葉ガニはね、えーと、じゅういちがつからさんがつまでで短いんですよ。ごかげつしかない。
ええ。あ、でもでもまあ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 。でその時期でちょうど今じゅういちがつなんで
はい。そうです。
この時期だと。
はい。
なんか特徴ってありますか？このカニ。
特徴というのはね、あの、もう、ベニズワイガニは、
ええ。ええ。
裏も表も真っ赤なんですね。
ああ。
茹でる、あの、カニって茹でると赤くなるんですけど、ベニズワイガニはもう元から真っ赤っかです。はい。
ええ。อ๋อไม่ได้ไม่ได้ต้มนะครับอันนี้ไม่ได้ต้มแต่สีแดงแบบนี้นะฮะเบนิซวยใช่ไหมซวยก็คือเบนิก็คือสีแดงนะฮะ
うん、ですね。はい。裏も表も、
それで赤いんですね今日。
そう、そう、そういうわけじゃないんですけど。 <laughs>
<laughs> あ、そうですか。
はい。
えー、大体このぐらいの大きさ。これがお
そうですね。
大人。
はい。
オスですかこれ。
これが、そうです。あの、オスしか取っちゃいけないんです。
あ、そうなんですか。
はい。メスは、あの、資源保護のために
ダメ。
禁漁です。
จับได้แค่ผู้ชายเท่านั้นนะฮะผู้หญิงก็ปล่อยอะครับโอ้ยสุภาพบุรุษมากผู้ชายญี่ปุ่นเนี่ย <laughs> โอ้อย่างนี้เลยเจ็ดแปดปีนะฮะถึงต่อขนาดนี้ได้นะฮะสีเดียวสีเดียวกันเลยนะฮะ
あります。<laughs>
เห็นไหมครับคุณผู้ชมครับ
はい。
ちょっとじゃあ見せてもらってよろしい？
はい、どうぞ。
はいはい、すみません、ありがとうございます。
はい。
ที่ใกล้กันกับท่าเรือซาไกก็จะมีส่วนของตลาดประมูลอาหารทะเลซากาอิมินาโตะอุโออิจิบะ โดยเขาจะเริ่มเปิดตลาดประมูลกันตั้งแต่เช้าตรู่ หากใครสนใจจะมาชมการประมูลต้องติดต่อไปที่การท่องเที่ยวของเมืองซากาอิมินาโตะก่อนนะคะ
คุณผู้ชมลองสังเกตดูนะครับทุกคนหน้าตาจริงจังมากเลยครับจริงจังมากเลยนะครับ ภาษาไม่รู้เรื่องครับเขาคุยคุยอะไรอยู่แต่มีภาษาของชาวประมงนั่นแหละครับแล้วก็ เอาเอาอะไรราคานี่นี่นี่นั่นนะฮะเขาบอกเอาสามพันใช่ไหมโอเคได้เลย ประมาณนี้ครับ
โดยทุกคนที่เข้าไปอยู่ในโซนประมูลจะต้องสวมหมวกแบ่งแยกประเภทกันอย่างชัดเจนค่ะ อย่างเจ้าหน้าที่ของตลาดที่คอยส่งเสียงเรียกคนมาประมูลสัตว์ทะเลต่างๆ ก็จะใส่หมวกสีน้ำเงิน หมวกสีแดงก็จะเป็นผู้มีสิทธิ์เข้าประมูลสินค้ารายใหญ่ หมวกสีเขียวก็คือเจ้าของร้านอาหารที่บางเจ้าต้องการมาคัดเลือกวัตถุดิบด้วยตัวเอง หมวกสีดำก็คือพนักงานช่วยขนของ แล้วฮิโรซังและทีมงานที่เข้าไปถ่ายทำก็ต้องสวมหมวกสีเหลืองในฐานะนักข่าวนั่นเองค่ะ
สีเรื่องแบบนี้นะฮะนี่เกี่ยวกับนักข่าวนะฮะ ชัดเจนเลยวันนี้ผมไม่ต้องใส่ครับเพราะว่าสี สีเรื่องอยู่แล้วนะครับ
ปูอีกชนิดหนึ่งที่มีชื่อเสียงของ Tottori ในฤดูนี้ก็คือปูมัตสึบะค่ะ สังเกตได้จากด้านหลังท้องจะเป็นสีขาว ต่างจากปูเบนิซูไวที่เป็นสีแดงทั้งตัว โดยปูมัตสึบะนี้จะมีราคาสูงกว่าปูเบนิซูไวค่ะ ฤดูกาลในการจับได้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนจนถึงสิ้นปีเท่านั้น เพื่อเป็นการอนุรักษ์และให้ปูได้ขยายพันธุ์สำหรับฤดูกาลต่อไปค่ะ
สมัครแล้วครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็ตอนนี้นะครับผม เดินมานิดเดียวเองนะครับเรียกว่าซาไกมินาโตะ水産物直売センターですกลับมาแล้วครับ อู้ ยาวมากเลย
ที่นี่ก็คือซากาอิมินาโตะซุยซัมบุสึ直売センターศูนย์กลางขายตรงผลิตภัณฑ์ทางทะเลซากาอิมินาโตะนั่นเองค่ะ สินค้าที่วางขายที่นี่ก็อาหารทะเลที่เราเห็นคนใส่หมวกสีแดงเขาไปประมูลมาเช้ามืดนั่นแหละค่ะ เขาจะนำมาแยกขายให้กับนักท่องเที่ยวหรือร้านอาหาร ซึ่งก็รับประกันเรื่องความสดได้อย่างแน่นอนค่ะ แถมราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ
これこれなんですか？紅ズワイガニ。えー、ちょっと味いいですいいですか？いいですか？いいですか？こんな大きいのいいんですか？おお、ใจดีจังให้ชิมอันใหญ่มากเลยนะ ปูเบนิซูไวนะครับเป็นยังไง อืม สดมากเลย
ดูพิธีกรของเราสิคะ แวะทักทายร้านนั้น เข้าร้านนี้ ชิมร้านนู้น โอ้โห เพลิดเพลินเลยนะคะ ฮิโรซัง
คุณผู้ชมดูสิครับนี่ปูตัวนี้ฮะมีโลโก้ใช่ไหมมีโลโก้มีป้ายอยู่ตอนนี้ แล้วก็หัวเนี่ยมี คุณตากล้องครับ <laughs> ตกใจทำไมครับคุณตากล้องอึ้งเลยนะ ปูจับใช่ไหม เอ๊ะคุณคุณดูดีๆไม่ต้องตกใจครับนี่มีดำๆใช่ไหมครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับตัวนี้ไม่ใช่ซิวนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้ไม่ใช่วัยรุ่นครับเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วครับ <laughs> ก็มีน้องแบบนี้ติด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 อันนี้ถ้าสังเกตดีๆปูระดับสูงๆนะครับก็จะมีแบบนี้ เราคนญี่ปุ่น สังเกตแบบนี้เรียกว่าปูเนี้ยสดเนื้อนิ่งอร่อยเนื้อเน่งด้วยนะครับ เราคิดแบบนี้ คุณผู้ชมเห็นไหมครับ นี่มีป้ายตัวนี้ครับเพราะว่าเขาประกวดนางงามเรียบร้อยแล้วฮะเขาผ่านมาแล้วฮะ ก็สวยงามแล้วครับ <laughs> มันมันได้มิสแล้วครับ <laughs> นะครับ ราคานะครับก็สูงด้วยนะครับสามหมื่นเยนนะครับประมาณเปปั้นบาทของเมืองไทยราคาเนี้ย ว่านางงามสิครับ <laughs> เขาได้ประกวดแล้วครับก็คือราคาสูงขึ้นหน่อยนะครับอันนี้ก็ตัวเล็กนิดนึงก็คือประมาณสองหมื่นเยนนะครับคุณผู้ชมครับ
ช่วงหน้าอากิเตือนว่าเตรียมน้ำเตรียมขนมหรือใครจะเตรียมข้าวมารอเลยก็ได้นะคะเพราะฮิโรซังจะทำความรู้จักกับปูมัตสึบะให้มากขึ้นรสชาติจะเป็นอย่างไรรอชิมพร้อมๆกันช่วงหน้าค่ะ
すごいジャパン。すごいジャパン。
เตรียมข้าวเตรียมขนมกันพร้อมแล้วใช่ไหมล่ะคะถ้าอย่างนั้นนะคะเราตามฮิโรซังไปชิมรสชาติปูมัตสึบะกันดีกว่าค่ะ
ที่นี่ไม่ใช่แค่ตลาดนะครับมีร้านอาหารด้วยนะครับชื่อว่า ไคโยเตนะครับมีชุดอลังการเกี่ยวกับอาหารทะเลโดยเฉพาะ ปู <laughs> โปรดิวเซอร์ครับไหวไหมครับ ผมถามก่อนนะครับเพราะว่าราคาก็ ไหวนะจัดเต็มนะผมจะจัดเต็มครับคุณผู้ชมเข้าไปเลยครับ
เห็นไหมล่ะคะคุณผู้ชมคุณพิธีกรของเรานะคะจัดหนักจัดเต็มจริงๆด้วยค่ะสั่งมาขนาดนี้ไม่สงสารคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเลยใช่ไหมคะฮิโรซังอากิเองก็แอบกลืนน้ำลายตามไปหลายอึกแล้วนะคะ
มาแล้วครับคุณผู้ชมครับ อันนี้นะครับ เห็นไหมครับป้ายนะครับมีป้ายก็คือปูมัตสึบะนะครับแล้วก็อันนี้นะฮะ เบนิซวยนะครับต่างกันยังไงครับดูอย่างนี้นะครับเบนิซวยนะครับอันนี้สีแดง ขอโทษนะครับนางงามนะครับประกวดผ่านแล้วขนาดนี้ขอขอตัว <laughs> อย่างนี้เลย สีต่างกันไหมครับคุณผู้ชม นี่แหละครับวิธีการที่ โอ้ยเสียดายเลย โอ้ยมันปูเยอะมากเลย เข้าใจแล้วทำไมพังประกอบได้ขนาดนี้ โอ้ย คุณอร่อยขนาดนี้เลยเหรอ อืม Tottori มัตสึบะเนี่ยโอเคผมชิมดู ผมผม เดี๋ยวเปรียบเทียบดูนะฮะยังไงคุณผู้ชมก็อยากรู้ใช่ไหมมันที่เราทานกันยังไงอะดูเหมือนกันนี่รสชาติทานกันตรงไหนนะครับ ลองดู เป็นอีกด้วยนะครับ ตามนิดนึงกินข้าวหรือยังครับいただきますผมชอบทำงานนี้จริงๆ อืมเนี่ยสดอยู่แล้วล่ะสดสดแต่รู้สึกว่า หอมหวานนะครับ หอมหวานลองจินตนาการดูนะครับเนี่ยหอมหวานเลย อืม ไม่ต้องบอกนะอร่อยนะ แล้วก็ปูมัตสึบะนะครับ อันนี้ก็จะหาราคาสูงหน่อยนะครับ โอ้ยเหนื่อยเยอะมากเลยนะฮะ ปูมัตสึบะ อืม เออลืมไปอ๋อยังทำงานอยู่แล้วโอเค รสชาติแบบ อันนี้หวานนิดนึงนะฮะอันนี้ หอมปู เต็มไปด้วยหอมปูครับ <laughs> ตื่นเต้นมากเลย อืมคือมันสวยมากเลยนะฮะอย่างนี้เลยเหรอ อืม <laughs> อยากถ่ายตอนนี้เลยครับมุมมุมผมนะครับ คุณผู้ชมเอาเลยครับ <laughs> เมื่อกี้เขาทำหน้า แบบนี้เลยครับคุณผู้ชมครับอยากดมครับอยากดมประมาณนั้นนี่นะ ลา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  すごいジャパン นี่แหละครับ ข้าวหน้าปูครับดูก็รู้นะครับมีแต่ปูครับ ข้าวมองไม่เห็นครับเต็มไปด้วยปู อันนี้ปูเอ่อเวนิซูไวนะครับแล้วก็มีไข่แซลมอนโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้ยสดมาก ก็สดอย่างนี้เลยเหรอ อยากให้แม่กินด้วยครับ ほんまはいなんすか刺身อย่างนี้เลยเหรอโปรดิวเซอร์ <laughs> はい、ありがとうございます。ありがとうございます。ปูมัตสึบะนะครับเป็นดิบซาชิมินะครับ วาซาบิใช่ไหมครับคุณผู้ชมเนี่ยใส่วาซาบิกับโชยุนะครับแล้วก็ <laughs> อย่างนี้เลยครับ ดิบเลยแล้วก็อย่างนี้ใช่ไหมฮะ กินเลยครับกินเลยครับนะครับ อืม โห すごいジャパンกลับมาแล้ว
หากใครมาเยือน Tottori ในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงมีนาคมแล้วแล้วก็ต้องไม่พลาดกับเมนูปูเหล่านี้นะคะ ซึ่งสามารถหากินได้ที่ร้านไคโยเทที่อยู่บริเวณภายในตลาดซาไกมินาโตะซุยซัมบุสึโชกุบะเซนตาค่ะ สำหรับโรงแรมที่ฮิโรซังมาพักในวันนี้คือไคเกะแกรนด์โฮเทลเทนซุยเป็นโรงแรมสไตล์บีชรีสอร์ทที่อยู่ติดริมทะเลญี่ปุ่น ส่วนวิวด้านหน้าโรงแรมสามารถมองเห็นภูเขาไดเซนซึ่งเป็นภูเขาที่มีชื่อเสียงและสูงที่สุดในภูมิภาคชูโคคุ นอกจากนี้ที่นี่ยังมีออนเซ็นกลางแจ้งที่สามารถแช่น้ำร้อนชมวิวและฟังเสียงคลื่นได้อย่างสบาย นอกจากนี้นะคะที่นี่ก็ยังมีบริการบุฟเฟ่อาหารเย็นสำหรับแขกที่เข้าพักด้วยค่ะซึ่งก็มีอาหารมากมายให้เลือกกินได้แบบไม่อั้น และสำหรับฤดูกาลนี้ก็ต้องมีบุฟเฟ่ขาปูอย่างแน่นอน รับประกันความสดใหม่เนื้อแน่นหวานฉ่ำไม่เชื่อก็ลองฟังจากปากพิธีกรของเราได้เลยนะคะ
ได้ราคาอาหารมื้อเย็นครับคุณผู้ชมครับ เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้นะครับผมโรงแรมนะฮะอลังการของจังหวัด Tottori นะครับชื่อว่าไคเกะกรันโฮเทลเทนซุยนะครับก็บรรยากาศอยู่หน้าทะเลสวยๆนะครับแล้วก็มีออนเซ็นมีบุฟเฟ่ปูอย่างเงี้ยครับมีบุฟเฟ่ปูไม่ใช่แค่ปูนะครับมีหลายหลายอย่างนะครับ มีแกงกะหรี่ด้วยนะครับอันนี้คือใช้วากิวนะครับของเอ่อเนื้อ Tottori นะครับแล้วก็มีแน่นอนมีปูนะครับ ตั้งแต่แรกนะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดจำได้ไหมครับเขาต้อนรับด้วยปีใหม่สำหรับเอ่อเปิดตัวรายการすごいジャパンด้วยนะครับสุดยอดเลยรายการนี้ก็ปีนี้เราก็ไปหา อะไรดีนะปีนี้すごいジャパンน่าจะไปหา เรื่องจริง อะไรอย่างเงี้ยครับก็เพิ่มเรื่องข้อมูลเกี่ยวกับกูรูเม่ของญี่ปุ่นนะครับเรื่อยๆนะครับผมก็น้ำหนักก็ ไม่เพิ่มนะครับคุณผู้ชมครับผมก็วิ่งด้วยนะครับที่กรุงเทพวิ่งนะฮะแล้วก็มาญี่ปุ่นก็กินประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณครับวันนี้นะครับแล้วก็ ฝากด้วยนะครับ すごいジャパンสำหรับปีใหม่สองพันสิบหกนะครับปีปีนี้นะฮะก็ เรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมติดตามเราได้เลยนะครับ ครับขอบคุณครับคุณผู้ชมครับผมกินต่อนะครับวันนี้คิวแล้วครับยังไม่ได้กินข้าวเลยครับ ยังไม่ได้กินข้าวเลยครับคุณผู้ชม
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับตอนแรกในการกลับมาของสุโก้ยเจแปนปี สองพันสิบหก นี้ เรายังคงจัดหนักจัดเต็มกับความสนุก พร้อมสอดแทรกสาระความรู้ โดยปีนี้เราจะเน้นย้ำในการสรรหาของดีของเด็ด และเรื่องราวของอาหารท้องถิ่น รวมทั้งแง่คิดมุมมองของคนญี่ปุ่นมานำเสนอให้คุณผู้ชมกันแบบจุใจอย่างแน่นอนค่ะ เหมือนกับความสุโก้ยของฤดูกาลปูในจังหวัด Tottori ที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้ค่ะ
朝早く港に行くと、真っ赤なカニたちが僕を迎えてくれた。寝ている場合じゃないよヒロ。とピースサインをしながら僕の目を覚ませた。今年も何か良いことがありそうだ。ヒロ。
สัปดาห์หน้าฮิโรซังจะพาไปเยือนจังหวัดชิมาเนะ จังหวัดติดกับ Tottori ที่ไม่อยากให้พลาดชมเลยค่ะ สำหรับคนที่ชอบเรื่องการขอพร โดยเฉพาะเรื่องของคู่ครองและความรัก พร้อมแนะนำออนเซ็นเพื่อผิวสวย สำหรับวันนี้อากิขอลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ それではまた来週。
เป็นยังไงบ้างครับすごいใช่ไหมครับสุดท้ายนะครับอย่าเพิ่งผิดนะครับอย่าลืมซับ ตะไคร้ตัวนี้ ตะไคร้ซับตะไคร้ครับ นะครับありがとうございましたตะไคร้